เฮ้ยเทียบท่า ท่านออกยา แม่หญิงกาลเกต อืมไม่ต้องมีพิธีรีตองดอก ไว้จะไปเยี่ยมที่เรือน
พุทธเจ้าค่ะ
ไป
น่ากลัวจะไปหาแม่มะลิอีกแล้ว
แม่กาลเกต ข้าจักเป็นอันตรายอย่างไรหรือ
ถึงตายเจ้าค่ะ ถ้าคุณพี่ ถ้าคุณพี่ เข้าไปขวางคนผู้นั้น
เก็บสมบัติไปให้หมด
พุทธเจ้าค่ะ
ถ้าข้าต้องถึงตาย แล้วแม่มะลิเล่าอ๋อเจ้า
ถึงแม่มาลีจะมีเคราะห์กรรมหนักจนปางตาย แต่นางจบสวยเจ้าค่ะ ตามนั้นแล้วเจ้าค่ะ
จบสวย
จบสวยเจ้าค่ะ
มิมีสิ่งใดพุทธเจ้าค่ะ
พวกมึงคนใดเอาไปอย่าให้กูรู้นะ
พวกมันไม่ได้เอาไป และไม่มีสมบัติใดๆเหลืออีก เราไปลงทุนการค้าฝรั่งเศสหมดแล้ว
ไม่เชื่อ
ท่านก็รู้ว่าเราโดนริบราชบาทจนสิ้น
ไม่เชื่อ เงินนะ ทองล่ะ
สุดแล้วแต่ท่าน
อย่าเดินหนีข้าตองกี่มา เจ้ารู้มิใช่หรือ ว่าควรจะทำอย่างไร